ครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับเป็นเตาถ่านปิ้งย่างนะครับขนาด 80 ลิตร 80 ลิตรก็คือกว้างนะครับตัวนี้เป็นเตาประหยัดถ่านนะประหยัดถ่านคือสามารถเอาขี้เถ้ากบเหมือนไก่ย่างวิเชียรที่เขาปิ้งกันริมถนนเนี่ยเขาจะใช้วิธีนี้ครับใช้ถ่านกบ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 เพื่อให้อุณหภูมิความร้อนของเตาเนี่ย ไฟไม่แรงมากนะครับ ใช้เอื่อยๆเรื่อยๆเพื่อให้สุกทั่วถึงนะครับก็ ทำจากถังน้ำหวานนะครับก็สะดวกสะอาดแล้วก็มีเวลาเคลื่อนย้ายก็ขาเนี่ยสามารถถอดเก็บได้เลยนะครับก็สนใจโทรเข้ามาติดต่อได้นะครับช่องทางคือทางโทรศัพท์แล้วก็ช่องทาง Facebook ช่องทาง LINE แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับก็เราติดต่อกันได้ก็สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามเพื่อจะได้มีสาระอื่นๆต่อไปในภาคหน้านะครับขอบคุณมากนะครับเชิญครับ ครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับเตา ถ่านสำหรับปิ้งนะครับเตาถ่านสำหรับปิ้งอันนี้ขนาด80 ลิตรนะครับ80 ลิตรเนี่ยโดยขนาดเตานี่นะครับ โดยขนาดเตาเนี่ยครับ กว้างเนี่ยครับความกว้างตรงนี้45 เซนนะครับส่วนความยาวเนี่ยลึกเข้าไปทางด้านนู้นนะครับ82 เซนนะครับส่วนสูงนะครับส่วนสูงของเตาเนี่ยนะครับ81 เซนนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้81 เซนตัวนี้เขาเรียกว่าเตา อย่างเงี้ยเขาเรียกเตา ประหยัดถ่าน เหมาะสำหรับปิ้งไก่ ปิ้งปลาดุกนะครับเขาเรียกเตาประหยัดถ่านนะเตาประหยัดถ่านเพราะว่า สังเกตนะฮะด้านข้างจะไม่มีช่อง ไม่มีช่องอากาศเข้านะครับ เขาก็ประหยัดถ่านเขาเรียกเตาประหยัดถ่านตัวนี้สำหรับปิ้งไก่ได้ดีนะครับจะเตาเป็นประหยัดถ่านเพราะเตาทั่วๆไปถ้าให้ความแรงเนี่ยเขาจะมีตรงนี้ครับเอาขี้เถ้าออกนะแต่ตัวนี้รุ่นนี้ใช้ขี้เถ้ากบนะครับเหมือนแนวเตาปิ้งถ่านนะครับคุณลูกค้าดูคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับ จากร้านตลาดไทแก๊สนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ